สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys แล้วนะครับผมจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน BWFC x SMSP นะฮะ กับตัว Luffy นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีมังงะนั่นเองหรือ Dimension นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสีดำต่างจากตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นกล่องสีขาวนะฮะ อันนี้ก็คือหน้ากล่อง อ่า อันนี้เป็นด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง ฮะ อีกด้านหนึ่ง ครับด้านบน แล้วก็ด้านล่างโอเค เราจะมาแกะดูข้างในกันมาตัวนี้ ในกล่องนะฮะ ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ มีทั้งกล่องน้ำตาลแล้วก็ตัวพลาสติกอยู่ด้วย เราจะ หยิบมาดูรีวิวกันทีละส่วนเลยมานะฮะ อย่างนี้เวลาหยิบแล้วก็ต้องอาจจะต้องหยิบออกมาหมดทั้งหมดอย่างนี้เลย อ่ะ อันนี้ก็คือจะมาเป็นสองส่วนนะฮะ ก็คือส่วนบนกับส่วนล่าง อ่า ส่วนบนก็จะห่อเป็น พลาสติกใสแบบนี้มาให้ด้วย นี่ นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งครึ่งล่างก็จะมีเป็นตัวดาบนะตัวก้อนค้ำแล้วก็ตัวดาบ ตัวปลายดาบนะ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็มีช่วงครึ่งล่างมาด้วย โอเค เราจะมาดูที่ครึ่งบนกันก่อนเหมือนเดิม โอเค นะฮะ ส่วนนี้เหมือนกันครับ อันนี้มันก็จะมีที่แขนกับที่ข้างล่าง เป็นพลาสติกห่อมาเหมือนกันนะครับอืม อ่า อันนี้นะฮะ ตัวสีมังงะ มันก็จะเล่นเงาแบบเป็นสีมังงะเพิ่มเข้ามา ในส่วนต่างๆของมันนะฮะ อย่างนี้ ชึบ อ่า ตัวผ้าคลุมอย่างนี้ อ่า ก็จะเป็นเล่นสีเงาเข้มขึ้นมา นี่ ที่หมวก อ่า ก็จะมาแบ่งเป็นเฉดสีเหมือนกัน นี่ นะครับ ที่หน้านะฮะ ก็จะแบ่ง อ่า ก็คือมันจะมีแสงเข้าด้านนี้ ตกกระทบกลายเป็นดำไปด้านนี้นะฮะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนะฮะ อ่า ตัวนี้นะฮะ ตัวปลอกดาบมันก็จะเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลย อันนี้ไม่ได้เล่นเงาตรงไหนนะครับ อ่า ตัวก้อนค้ำนะฮะ จะเป็นสีเกือบกึ่งเข้มลงมาจากสีแดงสดนะฮะ อันนี้ตัวดาบก็จะอยู่ในกระดาษอีกทีหนึ่ง อ่า ตัว ดาบก็จะแบ่งเป็นด้านหนึ่งจะเป็นโทนสว่างนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นโทนมืดเลย อ่าจะแบ่งชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็จะมีตรงที่ด้ามที่จะเล่นเงา ฮะตัวโกงดาบเหมือนกันนี่ และก็เป็นครึ่งล่างนะฮะ อ่าตัวนี้ด้านใน ด้านล่างเนี่ยฮะตรงช่วงขาจะไม่ได้เล่นเงาอะไรเท่าไหร่ด้านในตรงนี้นะครับ อ่าจะมาเล่นเป็นช่วงปลายขาตรงนี้นิดนึงกับตัวช่วงตรงนี้อีกนิดนึง อ่าส่วนข้างในนี้ไม่ได้มีเล่นแต่ถ้าข้างบนก็คือจะนะฮะไล่เงาเฉดสีแบบนี้เลย นี่ อ่าเราก็จะมีที่คาดเอวที่ผ้าช่วงล่างอย่างนี้นะฮะ โอเคนี้เรามาประกอบกันดูดิ โอเค เฮ้พอประกอบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะก็คือจะเป็นสีมังงะ R two dimension นะฮะ ก็คือจะไล่เงาไล่อะไรส่วนต่างๆแบบนี้ อ่า ซึ่งถือว่าทำออกมาได้โอเคนะตัวนี้คือไล่สีได้โอเคเลยดีเยี่ยมเลย นี่ นี่ฮะก็ถ้าใครชอบ Luffy นะฮะก็เป็นอีกตัวที่เราก็ต้องมีเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูช้าๆอีกทีหนึ่งนี่ ชึบ นี่นะฮะ อ่าทีนี้ความสูงเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองระดับนะฮะก็คือ ตรงนี้ก่อน มันจะอยู่ที่สิบเก้าเซนนะฮะนี่ตรงนี้ อยู่สิบเก้าเซนแต่ถ้าเป็นปลายดาบตรงเนี้ย มันจะอยู่ ยี่สิบเจ็ดเซนนะฮะ นี่ตรงนี้ถึงปลายดาบจะอยู่ยี่สิบเจ็ดแต่ถ้าตรงหัวจะอยู่สิบเก้าเซนอ่าเราก็ไปลองวัดตู้ของตัวเองกันดูนะฮะว่าจะใส่เข้าไปได้หรือเปล่า นี่ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ อืม โอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันให้ดูนะฮะกับ SMSP X BWFC นะฮะตัวครบรอบสิบปีกับตัว Luffy กับสี Two Dimension นั่นเองนะฮะถ้าใครชอบก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO Toys ของเรานั่นเองถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ